อ่านี่เบรคฟาสต์ตอนเช้านะ อ่าก็เป็กทำให้นะ พ่อใหญ่ก็โต๊ะทอดปลานะทอดปลา
พ่อใหญ่ฟินเลยพ่อใหญ่
อันนี้ปลาอะไรนะพ่อปลาหยางเกาะ
ปลาปาก
ปลาปาก มันคล้ายๆเหมือนปลาตะเพียนเนาะ
ปลาปาก คือมันซื้อปลาปาก
เช้าก็ชิวๆนะ อ่า เมื่อกี้ก็พายเรือพาน้องๆไปน้ำตก ถ้ำเต่านะ ที่เรียกว่าน้ำตกถ้ำเต่าเพราะว่ามันจะมีน้ำออกจากรูเป็นถ้ำๆต้องเดินเข้าไปข้างในมีเต่าอยู่ก็เลยเรียกน้ำตกถ้ำเต่านะ
ลองเบิ้งปีปลาว่างกลางมันก็ ฝรั่งมันมามันถอด
โอเคนี่ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ
มีเยอะอยู่ตัวใหญ่บางทีก็ตัวเป็นสิบยี่สิบโล
นี่พ่อใหญ่กิน breakfast นะฮะ breakfast โอ้โห
ตายเอ้าแนวแก้มมึก
เอออะไรพ่อ นานๆกินทีเนาะ
เออ
มัน
มัน
วิ่งมันวิ่งมาจากไหนไม่รู้มันมีรูข้างบนอ่ะ
อ่านี่ breakfast ตอนเช้านะ อ่าก็เป็กทำให้นะ พ่อใหญ่ก็โต๊ะทอดปลานะทอดปลา
พ่อใหญ่ฟินเลยพ่อใหญ่
อันนี้ปลาอะไรนะพ่อปลาหยางเกาะ
ปะปาก
ปลาปาก มันคล้ายๆเหมือนปลาตะเพียนเนาะ
ปะปาก ซื้อมันซื้อปะปาก
เช้าก็ชิวๆนะ เมื่อคืนก็นอนตรงนี้นะครับ
เผอิญหมองคนเดียว
เป ริมน้ำ
แต่เราที่มาถือคือกันบางบาน อันขาดแบบอีแบบหนึ่งแบบซอยไปเลยก็คือ
พ่อใหญ่นี่ก็ มีเปอยู่
แบบมันซอยคุณซอยคุณ
สองสามอันนะครับมา นอนพักได้
แต่ซอยก็คือ ถ้าเป็นหูเปิ้นเปิ้น
เปผมมันจะอยู่ติดชิด ก้อนหินเลย
เปิ้น
คือถ้าถ้าขาดก็กลิ้งตกน้ำอ่ะนะ
พูดมันตัด
ตุยตุยตุย
บอกบอกกับมันเก่ง มองมัน
มันเบื่อมันมีปลอมไม่ยืนหรอกไม่มีเนี่ย
มองเห็นก็มามอง
เราไม่ปลอมอ่ะ ครับ
อันนี้น้ำตกถ้ำเต่านะ ฝั่งสปปลาวนะ ด้านบนนะจะมีถ้ำอยู่
ให้พี่เขาถ่ายให้เราขึ้นไปยืน
เพราะว่าพ่อใหญ่บอกข้างในถ้ำจะมีเต่าก็เลยเรียกน้ำตกถ้ำเต่านะ น้ำตกนี้ก็พ่อใหญ่ก็จะมาเอาน้ำกินแล้วก็อาบน้ำนะ นะบ้านพ่อใหญ่นู่นฝั่งตรงข้ามนู่น บ้านพ่อใหญ่ฝั่งตรงข้าม
จะถ่ายไหมหรือไม่ถ่าย
แกก็จะพายเรือพาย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 ฮะ ไหมเอาไหมเอาไหมแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ พายหน่อยไหม
มันขึ้นตรงไหนง่ายอ่ะ